ขายที่นาเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 78 ตารางวา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท ติดถนนคอนกรีตทั้งสองด้าน ฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดเก่าสรรพยา ร้านสะดวกซื้อมี 7-Eleven มินิบิ๊กซี ปั๊มน้ำมัน ปตท. ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ 47 เมตร ลึกประมาณ 135 เมตร ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ในแหล่งชุมชน ไฟฟ้า ประปา และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้าถึง การคมนาคมสะดวก ห่างจากถนนลาดยางเส้นหน้าที่ว่าการอำเภอสรรพยาประมาณ 400 เมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอสรรพยาและศูนย์ราชการประมาณ 700 เมตร ห่างจากสายเอเชียประมาณ 7 กิโลเมตร สามารถวิ่งตามถนนเส้นขนานกับแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงเขื่อนเจ้าพระยาได้ ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยวัยเกษียณ ปลูกป่า ทำไร่ทำนา ทำสวน ขายไร่ละ 520,000 บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ